จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อริกกับมอร์ตี้ต้องมาปะทะกับพวกคริสเตียนอวกาศที่ต้องการมาล้มล้างเอเลี่ยนกลายพันธุ์ที่แอบอยู่ที่โลกของเรา งานนี้ไม่จบแค่กาแล็กซี่ทางช้างเผือกเท่านั้นแน่ๆ เพราะตาหลานจะต้องตามหาความจริงเกี่ยวกับเอเลี่ยนที่อาศัยอยู่กาแล็กซี่อันไกลโพ้นด้วย และพวกเขาจะได้เจอกับความลับข้ามจักรวาลที่ชวนช็อกมากๆ เอาละอย่าเสียเวลากันเพิ่มเติมเลยครับ นี่คือสรุปริกกับมอร์ตี้ซีซั่นที่8 EP ที่ 4 ไปลุยกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ
บ้านเราแต่งด้วยตะกร้าอีสเตอร์ฟาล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 าไข่
เอาละสำหรับ EP นี้นะครับต้องบอกว่าวันที่ on air นะตอนนี้เลยนะมันเป็นวันพ่อสากลที่เขาจะจัดขึ้นในทุกวันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนมิถุนายนของทุกปีครับก็เลยไม่แปลกใจที่ EP นี้จะเล่าถึง Jerry ผู้เป็นทั้งพ่อและหัวหน้าครอบครัวเป็นหลักแม้จะไม่ค่อยมีใครเชื่อฟังแกก็ตามเปิดตอนมาเราก็จะเห็น Jerry ตื่นเต้นกับเทศกาลอีสเตอร์มากๆทั้งร้องเพลงแต่งบ้านซื้อหนมมาเพียบและยังเอาไข่มาทาสีอย่างมีความสุขแต่ประเด็นคือด้วยเรื่องอะไรต่อมีอะไรที่ผ่านมาตั้งแต่ซีซั่นแรก Jerry มักถูกมองว่าเป็นตัวปัญหามาเสมอคนในครอบครัวเนี่ยก็เลยเอือมกันหมดจะทำอะไรก็ทำไปละกันอย่าเดือดร้อนคนในบ้านก็พอแต่จนแล้วจนรอด Jerry ก็ยังอยากให้ครอบครัวสนุกไปด้วยกันเลยมาชวนแต่ละคนไปทาสีไข่อีสเตอร์ด้วยกันเริ่มจากมอร์ตี้ก่อนเลยเรียกว่าคนแรกก็โดนลูกด่าสยับไปแล้วเพราะมารบกวนเวลา stream เกมใน Twitch ของมอร์ตี้วันนี้มันวันสำคัญเพราะจอห์นเอฟเคนเนดีเพิ่งถูก add เข้า Fortnite มาหมาดๆต่อมาก็ลองมาชวนซัมเมอร์บ้างแต่ซัมซัมกำลังเก็บของไปเก็บตัวในเทศกาล Spring Break อยู่จริงๆมันก็เป็นเทศกาลของวัยรุ่นสายตื้อนะครับส่วนเบสก็ไม่อยากให้บ้านมีไข่เน่าเก็บไว้เลยปฏิเสธอะไรก็ตามเกี่ยวกับเทศกาลอีสเตอร์และทางด้านริกพ่อตาของเขาน่ะเหรอละไว้ในฐานที่เข้าใจกันแล้วกันอย่าไปยุ่งกับตาแก่นี่เลยดีกว่าสรุป Jerry ก็เลยไม่ได้แนวร่วมในเทศกาลอีสเตอร์นี้เลยครับและบนโต๊ะกินข้าววันนี้บรรยากาศมันก็เลยกร่อยๆด้วยเพราะ Jerry ไม่มี power พอจะชวนให้ทุกคนสนุกกับเทศกาลนี้นี่ขนาดลงทุนปะติดอะไรบนผนังชุยๆสร้างอะไรสนุกๆให้พวกเราในครอบครัวเห็นแล้วนะเนี่ยแต่ดูจะยังดึงดูดไม่พอละมั้งว่าแล้วเบสก็เลยถามพวก fact เกี่ยวกับวันอีสเตอร์กับ Jerry ซะหน่อยแน่นอน Jerry มันตอบผิดๆถูกๆครับหาว่าเป็นวันเกิดพระเยซูบ้างแหละเป็นวันตายบ้างแหละทั้งที่จริงๆแล้วมันคือวันจุติใหม่ของพระเยซูหลังตายบนกางเขนต่างหากบวกกับมอร์ตี้ก็ถามเรื่องวันเพิ่มเติมไปอีกสุดท้ายแล้ว Jerry มันก็เผยไต๋มาว่าแกยังจำวันที่เป็นวันอีสเตอร์จริงๆไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ที่รู้ว่างานมันจะมาถึงเนี่ยเพราะร้านขายของชำแถวบ้านเริ่มแต่งร้านไว้เพื่อขายของก่อนถึงวันงานอีกประมาณ2วันนั่นแหละสุดท้าย Jerry มันก็เลยเปลี่ยนเรื่องครับไม่ต้องสนใจอะไรพวกนั้นหรอกตอนนี้ใครจะมาทาสีไข่กับพ่อบ้างดีกว่าแน่นอนไม่มีใครสนครับ Jerry มันเลยต้องขับรถเตร่ออกไปซื้อของอยู่คนเดียวแต่ประเด็นคือจุด peak มันอยู่ตรงนี้ครับเมื่อขากลับ Jerry กำลังเพลินกับหนมที่ซื้อมาแต่ดันไปเผลอขับรถชนตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ ที่โดดมาขวางหน้ารถ แล้วพอเดินเข้าไปดูก็ถึงกับอ้วกใส่ปากเจ้านั่นเลย มันคือกระต่ายยักษ์เหมือนกับกระต่ายอีสเตอร์ที่อาการดูไม่ค่อยจะสู้ดีนักเพราะว่ามันก็ยังพอจะหายใจร่อแร่ได้อยู่ แต่กลับต้องมาตุยเพราะอ้วกของ Jerry อุดหลอดลมซะอย่างนั้น Jerry ไม่รู้จะทำยังไงต่อดีแหละครับก็เลยเอาร่างนั้นกลับมาบ้านด้วยและมาขอความช่วยเหลือจากทุกคนที่บ้านสมิธจนรู้ว่าเฮ้ยนี่มันกระต่ายอีสเตอร์ในตำนานนี่หว่าเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละซึ่งกระต่ายมันเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลอีสเตอร์มาช้านานแล้วนะครับริกได้ตรวจสอบร่างนี้จนพบว่ากระต่ายตัวนี้มันสวมสร้อยคอเยอรมันจากยุคศตวรรษที่13อยู่แล้วเราจะเริ่มแกะรอยมันจากตรงนี้แหละ ในช่วงนี้ Jerry มันจะสติแตกที่รู้ว่าตัวเองเผลอจัดการกระต่ายอีสเตอร์ไปทีนี้ก็ทำตัวไม่ถูกแล้วครับผักจากที่ไม่เคยกินก็กินแครอทกะหล่ำปลีเนี่ยของชอบซะงั้นน้ำก็ไม่ยอมกินดีๆต้องเลียๆกินอย่างกับสัตว์แล้วเริ่มทำตัวเพี้ยนๆขึ้นเรื่อยๆทุกคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Jerry กันเนี่ยมีก็แต่ริกเท่านั้นที่รู้ว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรแหม่งๆแล้วก็เลยเอาเลือด Jerry มาเช็คดูและพบเข้าจนได้ตอนนี้ Jerry กำลังจะกลายพันธุ์ในระดับเซลล์เป็นอะไรสักอย่างในอีกประมาณ2วันซึ่งก็จะตรงกับวันอีสเตอร์พอดีอย่าบอกนะว่าพี่แกจะกลายเป็นกระต่ายอีสเตอร์ตัวเป็นๆน่ะริกก็เลยตัดไฟแต่ต้นลมครับจัดการแช่แข็ง Jerry ไว้ซะก่อนเพื่อจำศีลเซลล์ในร่างกายไม่ให้มันแบ่งเซลล์ได้ในช่วงนี้ส่วนตัวเขากับมอร์ตี้จะออกตะลุยตามหาความลับสุดขอบโลกเกี่ยวกับกระต่ายอีสเตอร์และพวกคริสเตียนโบราณเบธให้อยู่กับ Jerry ส่วนซัมเมอร์น่ะเหรอไอหลานรักนี่บัตรประชาชนปลอมกับกระเพาะสำรองที่เอาไว้รับแอลกอฮอล์โดยเฉพาะทีนี้ก็ไปลุยเลยหลานเมาได้เต็มที่ตับแข็งก็ชิวๆว่าแล้วเราก็ไปกันมอร์ตี้เราไปตะลุยกันแบบฉบับอีเดนาโจนส์กันดีกว่าและพริบตาเดียวทั้งคู่ก็โดดข้ามมิติมายังอีกฟากของโลกที่ที่เจ้ากระต่ายอีสเตอร์มันละลายออกมาแล้วไปโดน Jerry สอยเขาให้ซึ่งเราก็จะพบรอยน้ำแข็งที่มันหลุดออกมาจริงๆครับริกก็เลยจะลงไปคุยกับชาวบ้านข้างล่างซะหน่อยเพื่อจะได้เจออะไรเพิ่มเติมบ้างและพอลงมาถึงที่นี่ปุ๊บก็จะเจอพวกคลั่งศาสนามากมายพร้อมกับภาพศิลปะบนผนังที่ว่าได้เห็นความสำคัญของกระต่ายอีสเตอร์ที่เหล่ามนุษยชาติบูชากันอยู่ทีนี้ริกก็เลยลองสแกนภาพจิตรกรรมฝาผนังดูและดึงเอาชิ้นส่วนสำคัญออกมาจนเอามาประติดประต่อประกอบกันกลายเป็นไข่อีสเตอร์โบราณลูกยักษ์ที่ผุพังลูกหนึ่งซึ่งตรงนี้นะครับพี่แกรอเรื่องโพรมีธีอุสอย่างชัดเจนที่นักวิทย์คู่ผัวเมียไปเจอเบาะแสถึงมนุษย์ต่างดาวในถ้ำนั่นเองและสำหรับไข่อีสเตอร์ใบนี้ริกตรวจพบเพิ่มเติมว่ามันเป็นไข่ที่เดินทางมาจากอีกกาแล็กซี่หนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากทางช้างเผือกมากๆและก็ตามนั่นแหละครับไข่อีสเตอร์ใบแรกใบนี้ของโลกมันเดินทางมาไกลจากกาแล็กซี่แอนโดรเมดาเลยทีเดียวและเมื่อค้นพบของโบราณปุ๊บคำถามต่อไปก็คือทำไมพวกเอเลี่ยนถึงส่งไข่ใบนี้มาบนโลกและทำไมพวกนั้นถึงต้องสนใจเทศกาลที่แม้แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ยังไม่ได้สนขนาดนั้นเลยพอริกว่าจบแล้วก็เหมือนจะมีคนสนใจเรื่องนี้ไม่แพ้กัน ริกบอกเพราะพวกที่เดินปรี่เข้ามาหาพวกเขา มันคือพวก Space Christian หรือพวกคริสเตียนอวกาศที่ต้องการมาตามล่ากระต่ายอีสเตอร์และจบเรื่องทุกอย่างลงแถมยังยกปืนกางเขนมาขู่ริกกับมอร์ตี้ด้วยนะเพราะพวกนั้นน่ะมันสแกนดูแล้วว่ามนุษย์สองคนนี้มันอยู่ใกล้ชิดกับกระต่ายอีสเตอร์มาก่อนก็เลยจะมาตามล่าจากทางพวกเขานั่นแหละเอาละในเมื่อคุยกันดีๆไม่รู้เรื่องแล้วริกก็เลยต้องเปิดฉากโจมตีไปก่อนและส่งมอร์ตี้เข้าประตูมิติไปแอบบนหลังคาเรียกว่าคริสเตียนอวกาศศัตรูกับวันอีสเตอร์เนี่ยมากี่คนก็โดนริกเก็บเรียบหมดมาเพิ่มอีกเป็น10ก็ไม่รอดจนสุดท้ายคนคนหนึ่งของพวกนั้นก็ขโมยไข่โบราณแล้วหนีไปได้ก่อนที่จะไปมอบให้หัวหน้าของพวกมันเราจะรู้เพิ่มเติมว่าพวกคริสเตียนอวกาศเนี่ยมันต้องการจะล้มล้างไข่อีสเตอร์และจัดการกระต่ายอีสเตอร์ให้เรียบด้วยเหตุผลบางอย่างตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าต้นกำเนิดของไข่ใบนี้มันอยู่ในกาแล็กซี่แอนโดรเมดาก่อนจะมุ่งตรงไปยังกาแล็กซี่ข้างเคียงพร้อมส่งยานเล็กๆลงไปที่โลกเพื่อตามจับกระต่ายอีสเตอร์ที่เหลืออยู่ตัวเดียวมาทันทีโดยที่ตัวริกเองเนี่ยก็สงสัยไม่หายเหมือนกันว่าทำไมพวกคริสเตียนอวกาศมันถึงต้องเกลียดวันอีสเตอร์ขนาดนั้นเพราะปกติชาวคริสต์จะต้องร่วมเฉลิมฉลองกับวันนี้ไม่ใช่เหรอนี่เราพลาดอะไรไปหรือเปล่าวะเนี่ยขณะเดียวกันนี้เอง Jerry ก็จะอ้อนวอนขอให้เบธปล่อยออกมาจากการจำศีลในน้ำแข็งนี้ทีเถอะแต่เบธปล่อยให้ไม่ได้พ่อสั่งเอาไว้ให้ขังคุณที่นี่มันจะปลอดภัยกับพวกเราที่สุดแต่ดูเหมือนว่าอะไรๆมันจะวุ่นวายมากขึ้นครับเมื่อ Jerry มันเริ่มกลายพันธุ์รุนแรงขึ้นแต่กลับกลายเป็นทางที่ดีซะอย่างนั้น แค่ในช่วงแรกนะครับตอนนี้กล้ามของเขาเพิ่มขึ้นเป็นมัดๆวิดพื้นไขว้หลังแบบรัวๆจนเบธรู้สึกว่าสามีเธอตอนนี้มันฮอตซะเหลือเกินก็เลยลงเอยกันที่ห้องนอนแต่ทว่าขณะที่กำลังจะต่อกันอีกยกเบธดันเผลอไปจับโดนก้อนเนื้ออะไรไม่รู้ตรงก้นกบของ Jerry แล้วเราจะพบว่า Jerry นั้นเริ่มจะกลายพันธุ์ไปในทางที่แย่ขึ้นเรื่อยๆก้อนเนื้อนั่นมันไม่ใช่ฝีแต่เป็นเหมือนหางกระต่ายที่งอกออกมาตรงก้นกบไหนจะฟันที่เริ่มทยอยหลุดร่วงไปทีละซี่กระทั่งหลุดจนหมดปากเหลือแต่เหงือกเบธเห็นท่าไม่ดีก็เลยสั่งให้ Jerry กลับเข้าปริซึมไปแช่แข็งเซลล์เหมือนเดิมดีกว่าแต่มันไม่ทันการแล้วครับอยู่ๆแขนขาของ Jerry ก็เริ่มหักงอผิดรูปเรียกว่าสภาพนั้นมันน่าสยดสยองมากๆแถมที่สยองกว่านั้น Jerry มันงอนที่เบธไม่ยอมครับก็เลยใส่กางเกงในแล้วกระโดดทะลุกำแพงออกไปเลยด้วยสภาพการยืนที่คล้ายกับกระต่ายน่ากลัวแบบนี้ชิบหายแล้วไงล่ะครับดูทรงว่าพี่แกจะกลายเป็นกระต่ายอีสเตอร์จริงๆซะด้วยก่อนภาพนั้นจะตัดมาทางฝั่งของริกกับมอร์ตี้อีกครั้งตาหลานได้โดดข้ามมิติจากกาแล็กซี่ทางช้างเผือกข้ามมายังแอนโดรเมดาเพื่อหาความจริงเกี่ยวกับไข่และกระต่ายอีสเตอร์ซึ่งตำนานของที่เนี่ยก็จะแปะตามผนังไปหมดแล้วเรายังเห็นทั้งไข่ทั้งซากกระต่ายและพวกผู้บูชากระต่ายยักษ์อีกด้วยแถมเบาะแสสำคัญมันจะอยู่บนผนังครับเรื่องของเรื่องคือกระต่ายพวกนี้มันเป็นเอเลี่ยนและพวกมันถูกใครบางคนส่งใส่ไข่อีสเตอร์ไปเพื่อแพร่พันธุ์ในดาวต่างๆและใครที่ลงมือจัดการกระต่ายนั้นก็จะกลายเป็นกระต่ายอีสเตอร์แทนตัวที่ถูกจัดการลงไป และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไม Jerry ถึงกำลังกลายพันธุ์เพราะเขาดันเผลอไปสังหารกระต่ายอีสเตอร์นั่นเองเท่านั้นยังไม่พอนะครับตำนานยังบอกอีกว่าวิธีที่พวกนี้มันจะทำคือการส่งกระต่ายอีสเตอร์ไปปล่อยฟีโรโมนให้สิ่งมีชีวิตบนดาวลุกขึ้นมาตั้มกันรัวๆจนให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตมากมายจนกระทั่งประชากรนั้นล้นโลกเบียดกันตุยดาวก็จะเละเทะสูญสลายไปถือเป็นกลยุทธ์การปรับสภาพดวงดาวด้วยการตั้มกันที่สร้างสรรค์มากๆหรือพูดง่ายๆนะครับมันคือการล้างโลกในแบบฉบับของบุคคลปริศนาที่ส่งไข่อีสเตอร์มายังโลกนั่นเองและไม่นานหลังจากนั้นริกก็จะพามอร์ตี้มาหลบเพราะเขาเหลือบไปเห็นตัวการที่แท้จริงครับมันคือพวกผู้สร้างกระต่ายอีสเตอร์และทุกอย่างเกี่ยวกับอีสเตอร์ทั้งหมดมันก็มาจากเจ้าพวกนี้นั่นแหละพวกเหล่าผู้สร้างหรือ The Engineer นั่นเองคือถ้าใครดูเรื่อง Prometheus แล้วก็พวกจักรวาลเอเลี่ยนมาก็จะเข้าใจสิ่งที่เราและเรื่องอยากจะสื่อสารให้ฟังนะครับคือถ้าเคยดูมามันก็จะ get ง่ายๆว่าเขาจะบอกอะไรนะแต่ประเด็นคือ Engineer ของจักรวาลริกกับมอร์ตี้เนี่ยเหมือนกับฝั่งนั้นแค่สีกับหัวโล้นเฉยๆเลยนะเพราะของทางนี้พวกผู้สร้างมันจะมีก้นย้ายมาอยู่ข้างหน้าทามาริกสงสัยเลยว่าถ้าพวกมันหันหลังเนี่ยไอ้หนอนน้อยของพวกมันจะสลับไปอยู่ข้างหลังแทนหรือเปล่านะตอนนี้เราจะเห็นพวกนี้กำลังประกอบไข่อีสเตอร์ใบใหม่เพื่อส่งไปยังดาวต่างๆอยู่และแน่นอนภารกิจมันก็เพื่อปรับสภาพผิวให้พร้อมกับการรุกรานนี่คือเหตุผลว่าทำไมพวก Engineer ถึงต้องส่งไข่อีสเตอร์ที่ข้างในบรรจุจิตวิญญาณของกระต่ายอีสเตอร์เอาไว้มาที่โลกด้วยก็เพราะจะทำลายล้างโลกและยึดครองนั่นเองจริงๆมันก็ไม่ใช่เพราะเทศกาลอะไรหรอกนะครับมนุษย์โลกอ่ะมันเห็นไข่อีสเตอร์ใบแรกแล้วก็โมเมไปเองจริงๆมันคือเรื่องชั่วร้ายที่ Engineer มันทำทั้งนั้นและถ้าถามว่าทำไมจิตวิญญาณที่ส่งมาในไข่อีสเตอร์ถึงต้องเป็นกระต่ายก็เพราะกระต่ายวันๆมันไม่ทำอะไรเลยแหละครับและเกิดมาเพื่อผสมพันธุ์และก็ตายไปนั่นเองมันก็เลยเหมาะกับแผนนี้ที่จะปรับสภาพพื้นผิวดวงดาวด้วยการปล่อยฟีโรโมนให้พวกสิ่งมีชีวิตมันตั้มกันจนโลกพังนั่นเองตรงนี้ถ้าใครที่เลี้ยงกระต่ายก็จะรู้ดีว่าพวกนี้มันแพร่พันธุ์ไวมากๆคือเผลอไม่ได้เลยแหละครับในขณะที่พวก Engineer กำลังจะส่งไข่อีสเตอร์ไปบุกดาวต่อไปเราจะเห็นพวกคริสเตียนอวกาศบุกมาขัดขวางเอาไว้ด้วยทำให้ริกกับมอร์ตี้รู้ว่าอ๋อไอ้พวกนี้มันเป็นศัตรูกันนี่หว่าเรื่องของเรื่องคือพวกคริสเตียนเนี่ยมันเกลียดอีสเตอร์และต้องการกำจัดแผนชั่วร้ายของ Engineer เพราะงั้นไม่ต้องแปลกใจทำไมคริสเตียนอวกาศถึงเกลียดและเป็นศัตรูกับวันอีสเตอร์ทีนี้คำถามต่อไปคือพวกนี้ทำไมถึงต้องเกลียดพวก Engineer ด้วยมีเหตุผลส่วนตัวหรือเปล่าและตอนนี้เราแม่มจะต้องอยู่ฝั่งไหนกันแน่วะเนี่ยริกสั่งให้มอร์ตี้มั่วๆฝั่งไปเลยไม่ต้องเข้าข้างใครทั้งนั้นแต่จังหวะชุลมุนปืนเข้ามิติของริกก็ดันโดนทำลายซะอีกริกก็เลยพามอร์ตี้หนีมาทางข้างหลังขณะที่สองฝั่งกำลังสู้กันอย่างดุเดือดริกหวังว่าคงจะเจอยานหลบหนีสักลำหนึ่งนะจนกระทั่งได้เจอยานหลบหนีที่ว่าจริงๆครับแต่หน้าตามันแบบ มันมีหน้าตาเหมือนกับรูปปั้นโมอายรูปปั้นหน้าคนชื่อดังที่เกาะอีสเตอร์บนโลกของเราเลยและใช่ครับนี่แหละคือที่มาของรูปปั้นชื่อดังนี้ที่แท้มันไม่ใช่รูปปั้นนะครับแต่มันคือยานอวกาศของพวก engineer ที่บินไปตกที่โลกแถมความลับสำคัญที่แท้จริงยังอยู่ใต้ดินอีกด้วยที่คนสงสัยนั้นว่ารูปปั้นโมอายเนี่ยมันมีแค่ส่วนบนหรือเปล่าหรือจริงๆส่วนล่างของมันถูกฝังอยู่ใต้ดินตรงนี้มีเฉลยแล้วนะครับว่าท่อนล่างของรูปปั้นโมอายมันมีข้างล่างจริงๆและข้างล่างก็จะเป็นก้นที่อยู่ข้างหน้าแบบนี้เลยนี่มัน อะไรวะเนี่ยขณะที่บนโลกของเราตอนนี้ก็วุ่นวายไม่แพ้กันครับเพราะพวกคริสเตียนอวกาศส่วนหนึ่งมันออกมาตามล่ากระต่ายอีสเตอร์ตัวสุดท้ายบนโลกอยู่ซึ่งก็คือไอ้ Jerry นั่นแหละเราจะเห็นว่าพวกนี้มันถือที่รมควันมาเพื่อล้างฟีโรโมนของกระต่ายด้วยเพื่อไม่ให้มนุษย์ที่สูดดมเข้าไปเกิดมีอารมณ์อยากตั้มกันขึ้นมาว่าแล้วเราก็จะเห็น Jerry หนีไปได้ในคลับแห่งหนึ่งแล้วเริ่มกลายพันธุ์เป็นกระต่ายขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เขามีพลังในการปล่อยฟีโรโมนให้คนอื่นในระดับหนึ่งแล้วด้วยและพริบตาเดียวแหละครับคนในคลับก็จัดกันเละเทะตามที่ engineer ตั้งใจเอาไว้เรียบร้อยถึงขนาดไบเกอร์ยังคิดจะตั้มชอปเปอร์ของตัวเองเลยด้วยจนกระทั่งพวกคริสเตียนอวกาศจะตามรอยมาถึงและจับ Jerry ไป Jerry นั้นพยายามขัดขืนด้วยการสะกดจิตแต่หมวกของพวกนั้นมันป้องกันฟีโรโมนสะกดจิตได้พี่แกก็เลยโดนจับไปว่าแล้วไม่นานหลังจากนั้นริกกับมอร์ตี้จะขับยานลงมาถึงเกาะอีสเตอร์ที่มียานหน้าตาเหมือนกันปักอยู่เต็มไปหมดและต้องมาเผชิญหน้ากับคริสเตียนอวกาศที่รออยู่แล้วเพราะพวกนี้มันรู้ว่าริกได้ขโมยไข่อีสเตอร์ใบสุดท้ายมาจากแอนโดรเมดาด้วยก็เลยจะตามมาทำลายประเด็นคือจังหวะที่ทุกฝ่ายตระหนักได้ว่าสู้กันมันก็ไม่มีประโยชน์เนี่ยมาร่วมมือกันจัดการไอเอเลี่ยนกระต่ายล้างโลกแบบนี้มันจะไม่ดีกว่าเหรอและในตอนนี้แหละครับเราถึงรู้ความจริงเพิ่มเติมว่าเหตุผลที่พวกคริสเตียนอวกาศมันเกลียดวันอีสเตอร์ก็เพราะพวกคริสเตียนพวกนี้นั้นมันเป็นพวกต่อต้านการตั้มกันนั่นเองคือไม่ว่าจะเห็นในทีวีในเกมหรือในเพลงก็ไม่ได้เห็นแล้วมันขยะแขยงน่ะแล้วพอรู้ว่าพวก engineer มันจะล้างโลกด้วยไข่อีสเตอร์ที่ยุยงส่งเสริมให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นด้วยแล้วก็ยิ่งยอมไม่ได้ใหญ่ต้องต่อต้านเรื่องอุจจาระพวกนี้ให้หมดสิ้นไปเท่านั้นก่อนจะเล่าเพิ่มเติมอีกด้วยว่าเมื่อ 2,000 ปีก่อนพวกเราส่งทหารมาเพื่อจัดการกระต่ายอีสเตอร์ตัวแรกบนโลกแต่ทำไม่สำเร็จเพราะพวกมนุษย์ชิงจับมันไปตรึงกางเขนซะก่อนทำเอาริกกับมอร์ตี้ถึงกับอึ้งไปเลยเดี๋ยวนะไอกระต่ายตัวแรกที่พวกนายบอกมันคือพระเยซูนี่หว่า นี่พระเยซูท่านเป็นกระต่ายอีสเตอร์มาตลอดอย่างนั้นเหรอไม่เห็นเหมือนตามตำราที่เราเคยฟังมากันเลยนี่นะและพอรู้ความจริงปุ๊บพวกนั้นก็จะส่งตัว Jerry กระต่ายมาเพื่อสังหารแต่ Jerry กลับกลายพันธุ์กลายเป็นกระต่ายอีสเตอร์โตเต็มวัยพอดีและออกมาอาละวาดจนทหารคริสเตียนเนี่ยไม่เหลือรอดสักรายแถมยังพยายามสะกดจิตริกกับมอร์ตี้ให้ตั้มกันเองอีกต่างหากแต่แบบนั้นมันไม่ได้ผลหรอกเว้ยเพราะสองคนนี้รู้ความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับตำนานอีสเตอร์แล้ว Jerry มันก็เลยเซ็งและโดดไปที่อื่นก่อนจะปล่อยฟีโรโมนสะกดจิตคนอื่นๆให้ตั้มกันจนโลกพังต่อไป ซึ่งเราก็จะเห็นว่ากระต่ายอีสเตอร์ Jerry เนี่ยมันไปพ่นฟีโรโมนเอาไว้ทั่วเลยใครนอนอยู่ก็ปลุกเขามาทำกิจกรรมกันเรียกว่าโดดไปโดดมาข้ามเมืองข้ามน้ำข้ามทะเลไปปลุกคนให้ลุกขึ้นมากลางดึกและตะโกนขึ้นมาอย่างห้าวหาญว่าจงลุกขึ้นมาตั้มกันซะไอ้พวกมนุษย์เรียกว่าคิดการใหญ่มันก็ต้องทำอะไรแบบนี้แหละครับจนกระทั่งเขามาถึงหน้าบ้านตัวเอง Jerry พยายามจะเข้าไปจัดการกับเบธแต่เบธร้องออกมาว่าเธอไม่ได้อยากจะทำอะไรกับเจ้ากระต่ายนี่แต่คนที่ต้องการที่สุดตอนนี้คือ Jerry ต่างหากตอนนั้นก็เลยทำให้ภายในใจกระต่ายเริ่มระลึกขึ้นมาได้ว่าตอนนี้ฉันมันเป็นตัวอะไรกันแน่วะเนี่ยสัตว์ประหลาดกระต่ายอย่างนั้นเหรอและฉันจะต้องเอาชนะไอ้ร่างนี้เพื่อกลับมาหาเบธที่ต้องการเขาที่สุดให้ได้เบธก็เลยเข้าใจคุณน่ะมันก็แค่คนคนหนึ่งที่อยากจัดกิจกรรมครอบครัวขึ้นมาทีเนี้ยรู้แล้วนะว่ารอบหน้าอย่าจัดอะไรพวกนี้อีกจะได้ไม่ต้องมาเป็นกระต่ายแบบเนี้ยว่าแล้วเบธก็เลยเดินตรงเข้าห้องทดลองของริกไปและหยิบไอเทมที่ทำงานคล้ายกับสมอเรือถ่วงน้ำหนักมาจับ Jerry ตรึงไว้กับที่ทันทีขณะที่ด้านของตาหลานหลัง Jerry หนีไปทั้งคู่จะพบว่าไอตัวหัวหน้าคริสเตียนอวกาศเนี่ยมันยังไม่ตุยแฮะแม้ตัวจะเหลือแค่ท่อนบนก็ตามแถมยังท้าทายพวกริกด้วยว่าพวกแกไม่มีทางฉลาดเท่าชาวคริสต์หรอกเว้ยแน่นอนตาหลานไม่ได้แคร์อยู่แล้วครับส่วนเรื่อง Jerry ยังจะดีสักกว่าว่าแล้วทั้งคู่ก็ขับยานออกจากเกาะอีสเตอร์ตรงมาที่บ้านและพบว่าสภาพรอบๆตอนนี้ทุกคนลุกขึ้นมาตั้มกันหมดจากฟีโรโมนของกระต่ายอีสเตอร์ชิปแล้วไงถ้าไม่รีบจะต้องแย่แน่ๆจังหวะนั้นเบสที่ตรึง Jerry เอาไว้จะออกมาตามทั้งคู่เข้าไปซึ่งริกเองบอกว่าเขาได้ทำยาวัคซีนต้านโรคกระต่ายติดสัตว์เอาไว้เรียบร้อยแล้วแต่พลังของกระต่ายอีสเตอร์นั้นมันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับและสั่งให้ทุกคนตั้มกันหนักกว่าเดิมเรียกว่าเป็นภาพที่ชวนคลื่นไส้มากๆเลยครับตอนนี้ริกจัดการเอาเครื่องแยกอนุภาคของคนกับกระต่ายมาวางเอาไว้และจะยิงลำแสงดูดอนุภาคนั้นมาขังเอาไว้ในไข่อีสเตอร์เหมือนเดิมแต่เตือนก่อนนะอย่าโดนลำแสงนั่นเด็ดขาดไม่งั้นเราจะกลายเป็นกระต่ายแทนแต่เตือนขนาดนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องมีพลาดสักทีแหละวะว่าแล้วริกก็จะยิงลำแสงใส่ Jerry และทำให้พี่แกกลับเป็น Jerry คนเดิมได้สำเร็จแต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นครับเพราะมันจะมี engineer ตัวหนึ่งที่เหลือรอดจากแอนโดรเมดาบุกมาตามพิกัดของไข่อีสเตอร์ใบสุดท้ายเพื่อชิงมันกลับไปริกก็เลยพยายามต่อสู้แต่ดันเผลอไปทำไข่แตกอนุภาคของกระต่ายก็เลยไหลเข้าตัวกลายเป็นกระต่ายอีสเตอร์ไปแทนซะงั้นแถมเบสที่ตกใจมากๆเนี่ยก็เผลอยิงใส่กระบาลริกจนตุยและคำสาปก็ส่งต่อมายังเบสกลายเป็นกระต่ายบ้างมอร์ตี้ก็เลยยิงลำแสงช่วยแม่แต่ทว่าลำแสงที่ถูกกักเก็บอยู่ในไข่นั้นมันกักเก็บไม่อยู่เพราะว่าไข่มันเสียหายครับทำให้มอร์ตี้โดนลำแสงเข้าไปและกลายเป็นกระต่ายอีกคนไปแทนตอนนั้นริกที่ลอกคราบจากร่างเก่าออกมาก็ยิงใส่มอร์ตี้แสงจากไข่ที่แตกก็โดนเขาอีกรอบกลายเป็นกระต่ายไซเบอร์เนติกกลายพันธุ์ไปอีกเรียกว่าเกิดเรื่องอีรุงตุงนางไปหมดแถมข้างนอกนั่นพวกมนุษย์ยังลุกขึ้นมาตั้มกันรัวๆจนซากทับถมกันกลายเป็นภูเขามนุษย์แบบนี้เลยเลยครับสุดท้ายในเหตุการณ์นี้ริกพยายามจะสู้กับเจ้า engineer จนลำแสงพลาดไปโดนเจ้านั้นกลายเป็นโคตรพ่อโคตรแม่กระต่ายอีสเตอร์ยักษ์ที่พ่นฟีโรโมนได้รุนแรงกว่าเดิมมากๆในจังหวะที่ทุกอย่างกำลังจะชิบหายกว่านี้ จู่ๆเจ้ากระต่ายยักษ์ก็จะล้มลงกลับสู่ร่างเดิมซะอย่างนั้น แล้วเรื่องก็จะเฉลยว่าที่มันเป็นแบบนั้น เพราะไอ้เจ้าหัวหน้าคริสเตียนที่ตัวเหลือครึ่งเดียวคนนั้น มันคลานจากเกาะอีสเตอร์มาขึ้นยาน และยังต้องมาต่อรถเมล์จนมาถึงนี่เพราะยานน่ะดันไปจอดอยู่กลางเมืองอีก และเขาก็ใช้ความสามารถที่ลำบากมาทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อปราบกระต่ายด้วยตัวเองเลย ใช่ครับ มันคลานมาทั้งอย่างนั้นแหละ และใช้เครื่องแยกอนุภาคของริกจัดการกักเก็บดวงวิญญาณของกระต่ายอีสเตอร์ไว้ในไข่ได้สำเร็จสำคัญคือเจ้าเนี่ยมันดันพกเอาเศษจิตรกรรมโมเสกจากไข่โบราณใบเก่าของตำนานเขาติดมาด้วย ก็เลยใช้มันแปะให้ไข่ใบสุดท้ายนี้ไม่เสียหาย แล้วขังอนุภาคกระต่ายได้แบบหมดจดนั่นเอง แล้วประเด็นคือใครจะเก็บไข่ใบนี้เอาไว้ดีล่ะ ริกบอกให้หมอนั่นเอาไปเถอะไว้นี่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก คริสเตียนอวกาศก็เลยเอามันไปด้วย ก่อนที่ EP นี้จะจบลงด้วยฉากที่ครอบครัวสมิธที่ตอนนี้โคตรเกลียดเทศกาลต่างๆบนโลกเข้าไส้จากเหตุการณ์วันอีสเตอร์นี่แหละ และก็ได้ตามไปทำลายทุกๆเทศกาลที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ราบ คลอไปด้วยเพลงเทศกาลสุดหรรษา คือไม่ว่าจะเป็นวันอีสเตอร์ วันรักโลก วันพ่อวันแม่ วันชาติ ถึงขนาดวันฉลองของพวกอินเดียนแดง พวกเม็กซิกัน พวกวันฮอลโลวีน วันขอบคุณพระเจ้า ลามไปยันวันคริสต์มาส ทุกอย่างคือเรียบไปหมดเลย ต่อจากนี้จะไม่มีเทศกาลอะไรสำหรับริกกับมอร์ตี้อีกต่อไป โดยครอบครัวสมิธเขาจะแอบไปจัดการเทศกาลของศาสนาอื่นๆหลังไมค์เพิ่มเติมด้วยนะ แต่เอามาออกอากาศไม่ได้เพื่อป้องกันความขัดแย้งอะนะ เฮ้ยว่าแต่นี่ที่เราทำอ่ะมันกินเวลากันมาตั้งหลายเดือนเลยเนี่ยนะ แล้วซัมเมอร์ยังไม่กลับมาจากเทศกาลตืดๆอีกเหรอ ว่าแล้วเราก็จะเห็นว่าซัมๆที่พกกระเพาะสำรองสำหรับดื่มไปด้วยเนี่ยยังปาร์ตี้ไม่เลิกจริงๆครับ ถึงขนาดเพื่อนใกล้ตัวก็ยังไม่รอดไปแล้วเลย ก่อนที่ EP นี้ก็จะจบลงที่ฉากนี้แหละครับ ส่วน end credit ก็จะเล่าถึงเจ้าหัวหน้าคริสเตียนอวกาศคนนั้นที่พกไข่กลับไปด้วย และไปขอเมียตัวเองมี something หลังได้เห็นเรื่องพวกนี้มาอย่างใกล้ชิด และก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องอุจจาตาอีกต่อไปแล้ว แต่สุดท้ายเธอนั้นกลับปฏิเสธ เพราะเขาเหลือตัวแค่ครึ่งเดียวนั่นแหละ ถ้าจะตั้มกันจะให้เอากระดูกสันหลังมาใช้งานหรือยังไง ว่าแล้วพี่แกก็จะตัดพ้อกับชีวิต ก่อนที่ EP นี้จะจบลงแบบสุดเศร้าของชายคนนี้แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ งงกันไหมครับทุกคน คือถ้าใครไม่เคยดู Prometheus และจักรวาลเอเลี่ยนมาก่อนเนี่ย น่าจะต้องงงแน่ๆเลย ขอสรุปสั้นๆง่ายๆ ให้ฟังอีกสักครั้งหลังดูกันนะครับ คือพวก Engineer เนี่ยมันเป็นพวกที่จะล้างโลก ล้างดาวต่างๆ ด้วยการปรับพื้นผิวดวงดาว ทำลายสิ่งมีชีวิตให้หมด ก็เลยส่งจิตวิญญาณกระต่ายอีสเตอร์ บรรจุเอาไว้ในไข่อีสเตอร์ เพื่อส่งไปที่ดาวนั้นๆ แล้วเมื่อกระต่ายอีสเตอร์ตื่นขึ้นมา มันก็จะส่งฟีโรโมนใส่สิ่งมีชีวิตให้ตั้มกันจนประชากรล้นโลก เบียดเสียดกันจนดาวพังนั่นเองแถมความพิเศษคือจิตวิญญาณกระต่ายเนี่ยมันจะไม่มีวันตุยด้วยนะครับ ถ้าร่างเก่าถูกจัดการไป มันจะถูกถ่ายทอดวิญญาณไปยังร่างใหม่ที่เป็นคนจัดการร่างเก่าอีกด้วย ก่อนที่เหตุการณ์มันก็จะเป็นไปอย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจอะไรเพิ่มเติมขึ้น หลังจากที่ฟังพวกเราเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ และถ้างงตรงไหน ถามมาได้เลย ส่วนมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ขออภัยไว้ล่วงหน้าณตรงนี้นะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของริกกับมอร์ตี้มาเล่าให้ฟังแบบนี้อีกแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกและยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กับพวกเรา Tooney Tunes ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ